เออ โอ้แปลงผักนะวิวสวยมาก แล้วอย่างนี้ที่บนเขาอย่างนี้เรา เราไปถากถางเอาเลยได้ไหม
ไม่ได้ครับตรงนี้สมุดตรงข้างนะครับ ถึงสมุดนะครับ
อืม แต่ว่ามันก็มีเจ้าของมีเอกสารอยู่เนาะ
มีครับแต่ตามมีอยู่ครับ
อืม ไม่ใช่เราจะไปถากถางขึ้นไปได้เนาะ
อ๋อไม่ได้ครับ
เออ แล้วมันมีเจ้าหน้าที่มาวัดเหรอว่าถึงไหนถึงไหนอย่างนี้เหรอ
เอ่อวันก่อนก็ไม่รู้ผมผมก็เพิ่งมานี่ครับ
อ๋อ
ที่ว่ามันมีมา
เขามาวัด
เหมือน
แล้วก็โมลาเวนของชนของเขาเองอะค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าที่แบบเนี่ยอย่างเป็นป่าเป็นเขาอย่างเงี้ยเราจะไปทำเนี่ยเราต้องแบบขออะไร เจ้าหน้าที่ไหมอะไรเงี้ยหรือว่าเราเข้ามาแล้วก็ <laughs> ไปถางไปทำเลย <laughs> วิวดีๆทั้งนั้น
ครับ
โอ้ยทำร่องไว้ก็ เล่นหมดเลย
<laughs> หายไปหมด
โอ้ อ๋อนี่เรา พื้นที่ประมาณกี่ไร่ครับเนี่ย
เออไม่รู้ครับอะไรก็ผมผมไม่ไม่เคยครับ
อ๋อก็ก็แค่เราเวิ้งนี้เราก็
อ่าตรงนี้บริเวณ แถวๆนี้เนี่ยก็ผมบอกเขตนั้นตรงนี้ตรงนี้ก็ทำตามแนว
ครับครับอืม
ตรงนี้นะครับ
นี่เราก็เช่าเช่าเป็นรายปี
หลายปีครับ
อ๋อ ก็โอเคทำผักก็
ครับ
ได้อยู่เนาะ
ครับครับก็ก็ได้
บางครั้งก็เลยบางครั้งก็ไม่ไล่
อ้าวเหรอ
<laughs>
<laughs> โอ้ สวยสวย อย่างพวกต้นไม้ใหญ่อย่างนี้ตัดได้ไหมเอ่ย
อ๋อไม่ไม่ตัดครับ
ไม่ถ้าเราจะทำบ้านทำอะไรครับตัดได้ไหม
อ๋อไม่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 ตัดอะไรครับไม่เขาไม่ให้ตัดครับ
ไม่ให้ตัดหมายถึง
ครับไปเที่ยวช่วยๆนี่ครับ
หมายถึงว่าเจ้าของหรือว่าเจ้าหน้าที่ไม่ให้ตัด
เจ้าควานครับ
เจ้าของไม่ให้ตัด
เขาไม่ให้ตัดครับ
อืม
เขารักษาต้นไม้เนี่ย
แต่ปลูกบ้านปลูกอะไรเราก็ทำไม้พงไม้ไผ่ไม้เล็กๆทั่วไปเนาะอย่าง
อ่านี่ตัวไฟไล่ครับอย่างโรงงานอะไร
ต้นใหญ่ๆไม่ให้เลื่อย
ครับ
เออตัวนี้มันชอบเล่นจริงๆเลย เออ หางอย่างกับกระรอก
ครับ
เอาเลยครับเอาเลยมาชมก่อนเดี๋ยวรอข้างบนเขาพร้อมกัน <laughs> พอดีมาเที่ยวเชียงใหม่ก็มาครั้งแรกด้วย
นะครับ เที่ยวครั้งแรกครับ
อาอากาศดี โอเค แค่นี้ก่อน